ลุงสวัสดีครับ ผมมาแบ่งปันครับผม
ครับ
ครับครับดีครับครับครับผมครับผม มากับบอลลี่เห็นลุงคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นนั่งอยู่หั่นเนาะ เพิ่นนั่งอยู่หั่นพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้บอลลี่เห็นเพิ่นกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เนาะบอลลี่ก็เลยไปซื้อของว่างพี่น้องเอ้ย ขนมกับน้ำเปล่าพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปให้เพิ่นเนาะ เห็นเพิ่นนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่ว่าเป็นคนไร้บ้านเลยบ่พี่น้องเอ้ย รีสิย่างไปให้เพิ่นกันเนาะ ลุงสวัสดีครับ ผมมาแบ่งปันครับผม
ครับ
ครับครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะ
ลุงตกงานพอดี
ลุงตกงานเหรอ
ครับผม
โอเค
มีบัตรอยู่
ลุงจะไปไหนอ่ะ
ก็บางที
อ๋อตกงาน
แมนบางทีก็ไปขอลูกค้ามาไว้กินข้าว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็ได้จ้ะ
ผมแบกข้าวสารตกงาน
อ๋อตกมานานหรือยังครับ
ก็วันนี้ผมก็ครับว่าผมมองผมทำมาตลอดผมทำงานหนักก็ต้องกินให้ระบายเลือดไงแล้วมัน เป็นคนงานไปแจ้งบอกเจ้านาย
อยู่คนเดียวเหรอ
แมนอายุ54แล้ว
อายุ54ลุงอะไรครับชื่อเล่นก็ได้ลุงชื่ออะไร
หนุ่มสารคาม
ลุงหนุ่ม
ครับผมแบกข้าวสาร
อ๋ออยู่สารคาม
ครับบริบือทำบัตร
อ๋อ ไม่เป็นไรก็ได้ผมเห็นนะไม่เป็นไรผมเห็นนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ไงก็เลยซื้ออาหารว่างมาให้
ออกงานมาพอดีผมขอเขาว่าเขาให้ผมวันนี้ผมกินเสร็จแล้วจะไปบอกลูกค้าว่าผมมองยี่นี่เจ้านายให้ออกผมก็ออกผมอยู่มา6 ปีแล้วนะผมอยู่มา6 ปีเขาอยู่ดอนเมืองเจ้านายผมอ่ะ
อ๋อ
คือเขารู้จักหมดในตลาดรังสิต
แล้วมาอยู่นี่นานหรือยัง เพิ่งมาก๋วยเตี๋ยวแล้วใครให้มาก๋วยเตี๋ยว
ก็ลูกค้าประจำ
เขาให้ อ๋อ
ไม่ได้ลงบัญชีหรอก
เพิ่งมาพอดีนี่แบ่งกันกินนะครับ ขนมแบ่งกันกินก็ได้นะ
ไปสถานีไหนครับ
ผมก็เศษ มีเศษไม่เยอะจะไป อ่ะ ไปซื้อน้ำไปซื้ออะไรกินผมก็จะไปซื้อข้าวพอดีซื้อเศษมานิดนึงลุงเดินมา โอเคผมไปแล้วนะ
โชคดีครับ
ครับครับสู้ๆนะครับนะ
ครับผม
ไปไหนอ่ะไปไหน เนี่ยเดินไปเนี่ย
ขอบคุณหลายเจ้านาย
ข้างหน้านี่ครับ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 โชคดีนะครับนะ
ผมลูกพี่
สู้ๆครับ
ให้ดี
<laughs>
ๆนะครับ ขอบคุณเจ้านายมาก
เผื่อได้งานเผื่อมีน่าจะมีเขาติดป้ายอยู่แล้วก็ไปหาดูนะครับครับโชคดีครับครับครับผมครับผม สองคนพี่น้องเอ้ย ย่างมาอีกคนหนึ่งเนาะ ก็เป็นตาสงสารเพิ่นอยู่ ตกงานนี่ก็ได้ บ่าวลีก็ถือเงินมา 100 กว่าบาทพี่น้อง ก็เลยเอาเงินให้เพิ่นอีก 20 บาทคนหนึ่งเนาะ พอได้ให้เพิ่นไปซื้อน้ำซื้ออิหยังกินพี่น้อง บ่าวลีก็สิได้ไปซื้อกับข้าวต่อพี่น้องเอ้ย ถือเงินมาหน่อยหนึ่งแหละเนาะ ก็เลยซื้อของว่างมาให้ลุง แล้วก็เห็นอีกคนหนึ่งเพิ่นย่างมา ก็โอเคนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวลีขอจบไว้ส่ำนี้พี่น้อง สำบายดีพี่น้องเบิดสุผู้เบิดสุคนเนาะ บ่าวลีเห็นตาคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ผอมๆ เนาะ เพิ่นนอนอยู่นี่ บ่าวลีสิเอาข้าวไปให้เพิ่นพี่น้อง บ่าวลีซื้อข้าวมาเนาะ ต้องเข็นรถนำอะพี่น้อง ตา กินอะไรหรือยัง เอาข้าวไหม ฮะ อ่ะ ลุกมาได้ไหม อยากกินน้ำ เอากินข้าวก่อน เอาข้าวก่อน เดี๋ยวผมซื้อมาให้ จะกินน้ำ ไม่มีน้ำเหรอ ข้าวไม่เอา โอ้ย เดี๋ยวผมซื้อมาให้นะงั้นน่ะ นี่ อยู่นี่มีน้ำ อยู่นี่มี เดี๋ยวผมมาให้นะ ตังค์มีอยู่ เดี๋ยวซื้อให้ เดี๋ยวซื้อให้